นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ในโลกนี้ไม่มีใครที่จะหนีเวรกรรมพ้นครับ ทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ ไม่ยกเว้นแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าที่หวังจะบวชพระหนีโรคร้ายที่คุกคามสุขภาพ นั่นเป็นเพราะกรรมลงโทษที่เคยทำบาปเอาไว้ทั้งชาติก่อนและชาตินี้ พระคุณเจ้าวัยหกสิบเจ็ดปีมีริ้วรอยของผิวหนังเหี่ยวย่นตามวัยของสังขาร ท่านบอกว่าที่อาตมามีชีวิตยืนยาวอยู่มาได้ทุกวันนี้ อย่านึกคิดว่าเป็นบุญหรือว่ากุศลนะหากแต่เป็นเพราะตัวของอาตมายังมีกรรมเก่าและกรรมใหม่ที่ยังชดใช้ยังไม่หมดถึงต้องทนทุกข์ทรมานสังขาร ท่านบอกว่าเชื่อว่าก่อนที่ตัวท่านจะใกล้มรณภาพย่อมมีความเจ็บปวดจากโรคร้ายภายใน ที่หมอของโรงพยาบาลยังบอกว่ารักษาไม่หาย เพราะว่าโรคนี้ใครเป็นแล้วตายสถานเดียว ต่อให้มียาดีมารักษาก็ไม่รอดขอให้ปลงตกกับชีวิต ท่านยังจำคำพูดของหมอคนนั้นได้ดี ท่านเปิดเผยว่าก่อนที่ท่านจะมาบวชเป็นพระนั้น ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้มาบวชพระรับใช้พระพุทธศาสนา ตั้งแต่เป็นเด็กจนโตเป็นหนุ่มไม่เคยป่วยกระเสาะกระแสะมาก่อนเลยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี ทำงานช่วยพ่อแม่มาตลอด จนกระทั่งได้แต่งงานกับคนในหมู่บ้านเดียวกันจนมีลูกด้วยกันสองคน จากนั้นเป็นต้นมาร่างกายก็เริ่มผิดปกติสามวันดีสี่วันไข้ ไปหาหมอพระกับหมอคุณไสยให้รักษาตามความเชื่อของคนโบราณสมัยก่อน เพราะว่าต่างคิดว่าอาจจะโดนผีเข้าเจ้าสิงหรือถูกของจากมนต์ดำเล่นงาน ไปทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์กับพ่อมดหมอผีในหมู่บ้าน อาการเจ็บป่วยก็ไม่มีทีท่าว่าจะบรรเทาลงอาการกลับย่ำแย่ลงเอาแต่นอนอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ร่างกายไม่มีเรี่ยวมีแรง แต่รู้หมดว่าใครพูดอะไรเวลาพูดก็พูดได้ตามปกติ แต่มันไม่มีแรงที่จะลุกเหินเดินไปไหนมาไหนกลายเป็นภาระให้ลูกเมียและญาติพี่น้อง เคยคิดเหมือนกันอยากจะฆ่าตัวตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปจะได้ไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นรับผิดชอบ แต่ก็ได้แต่คิดเฉยๆเท่านั้น จะขยับตัวไปมานี่มันรู้สึกปวดร้าวไปทั้งตัว เวลากลางวันโรคมันเหมือนจะรู้ไม่ค่อยรบกวนคุกคามร่างกาย ตรงกันข้ามเวลากลางคืนนี่โรคร้ายมันมักจะอาละวาดออกมารบกวนสุขภาพจนปั่นป่วนเจ็บระบมไปทั้งตัว ถึงกับร้องครวญครางตลอดทั้งคืนไม่ได้หลับได้นอน พลอยทำให้ร่างกายทรุดโทรมย่ำแย่ลงข้าวปลาอาหารก็ พอกินได้บ้างแต่ว่าไม่มากนัก เมื่อรักษาแบบวิธีโบราณทางคุณไสยไม่ดีขึ้นเลย เมียกับญาติญาติก็นำส่งไปพบหมอที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด แล้วก็ส่งตัวเข้าตรวจเอ็กซเรย์เพื่อจะหาโรคร้ายนี้ แล้วหมอก็พบโรคมะเร็งอยู่ภายในร่างกาย อันเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องเจ็บปวดและร่างกายอ่อนแอ และมันเป็นขั้นสุดท้ายแล้วรักษาไปก็อย่าได้หวังว่าจะมีชีวิตรอด เพราะว่าโรคมะเร็งนี้ใครเป็นระยะสุดท้ายนี่ตายสถานเดียว เหมือนที่ตัวของท่านกำลังเผชิญหน้าอยู่ทุกวันนี้ ได้ยินหมอพูดถึงกับนิ่งอึ้งกลัวตายขึ้นมากระทันหัน ทั้งที่เมื่อก่อนหน้านี้คิดอยากจะฆ่าตัวตาย มันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันมีอะไรที่แก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ก็คิดอยากจะฆ่าตัวตายให้มันจบเรื่องจบราวไปเสีย แต่ครั้นพอรู้ว่าอนาคตในไม่ช้านี้ความตายกำลังจะมาเยือน ขอให้ทำใจไว้ทีนี้ละเกิดบ้าไม่อยากจะตายซะแล้วนี่ละมนุษย์ทุกชีวิตย่อมมีความเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลา หมอก็เพียงแต่สั่งยาระงับความเจ็บปวดมาให้กินไปพลางๆเพื่อรอความตาย เพื่อจะได้ยืดชีวิตออกไปอีกหน่อยนึง แต่ที่แน่ๆนี่ต้องตายในเวลาอันเร็วนี้เพราะโรคมะเร็งไม่เคยปราณีเมตตามนุษย์ผู้ใดเลย และไม่มียาชนิดใดทั้งแผนปัจจุบันหรือว่ายาสมุนไพรแบบโบราณ ไม่อาจจะรักษาขจัดโรคร้ายจากมะเร็งนี้ได้ยกเว้นอย่างเดียวก็คือดอกไม้จันทน์เท่านั้นนะ ที่จะสามารถกำจัดโรคมะเร็งทุกชนิดให้หายขาดได้ เมียกับญาติญาติก็ปรึกษาหาทางออกให้ให้นำตัวของท่านกลับไปตายที่บ้านเกิดจะดีกว่าที่จะต้องมาตายที่โรงพยาบาล ซึ่งจะมีปัญหาตามมาภายหลัง เมื่อตกลงกันแล้วจึงได้นำตัวพระคุณเจ้าพากลับบ้านไปรักษาตัวตามมีตามเกิด จะตายเมื่อไหร่ก็ช่างเพราะถือว่าไม่มีใครหนีความตายพ้น ไม่ว่าจะคนจนหรือว่าคนรวยย่อมหนีสิ่งนี้ไม่พ้น พระคุณเจ้าท่านบอกว่ากินทั้งยาหลวงและยาหม้อสมุนไพรเพื่อประทังชีวิตให้มีอายุยืนยาวไปได้สักระยะ ส่วนระยะนี่จะสั้นหรือยาวนั้นไม่รู้ มีอยู่คืนหนึ่งนอนคิดถึงเรื่องกรรมที่ตัวของท่าน ซึ่งมีสังขารย่ำแย่ถูกโรคร้ายคุกคามสังขาร คงจะเป็นเพราะกรรมเก่าและกรรมใหม่ กรรมเก่านั้นท่านไม่รู้ว่าเมื่ออดีตชาติปางก่อนไปทำบาปอะไรเอาไว้ก็ไม่รู้ ครั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ก็ได้สร้างบาปสร้างกรรมกับสิ่งใดไว้บ้าง ก็อีกนั่นแหละไม่รู้ว่าทำบาปอะไรไว้บ้าง เอาเป็นว่าก็มีทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ผสมกัน อ่าถาโถมเข้าใส่จะหนีก็หนีไปไม่พ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องก้มหน้าก้มตารับวิบากกรรมต่อไป เมื่อไม่มียาชนิดใดที่จะรักษาโรคร้ายนี้ให้หายได้ จึงต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ยกมือขึ้นเหนือระดับหน้าอก บนบานบอกกล่าวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้โรคร้ายนี้บรรเทาลง ถ้าหายได้ยิ่งดีแล้วจะแก้บนด้วยการบวชพระถวายให้ แม้จะบนบานบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือปัดเป่าให้โรคร้ายนี้หาย สังขารของท่านก็ยังย่ำแย่นอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดแสนทรมาน นึกว่ายังไงก็คงจะตายเร็วๆนี้ เมื่อมาถึงตรงนี้ถึงกับสลดใจหดหู่หมดอาลัยตายอยากกับชีวิตขึ้นมา ถึงกับต่อว่าว่าสวรรค์ลำเอียง ไม่สงสารท่านบ้างเลยทำไมถึงต้องลงโทษให้พบกับโรคร้ายนี้อยู่ไปก็แสนจะทรมานควรจะให้ตายไปเสียเร็วๆจะได้หมดห่วงกับชีวิต เวลาผ่านไปเป็นเดือนจะตายก็ไม่ตาย นอนให้คนอื่นเป็นภาระอยู่อย่างนั้นแหละ โรคมันยังค่อยๆกำเริบคุกคามสุขภาพตลอดเวลา ทีนี้ถึงกับน้ำตาร่วงไหลออกมา แต่ไม่เคยให้ลูกเมียเห็นอาการร้องไห้ กลัวลูกเมียเห็นแล้วจะท้อแท้ใจ ทุกครั้งที่เห็นหน้าลูกเมียและญาติญาติต้องทำเป็นแกล้งดีใจไม่แสดงอาการอ่อนแอให้ใครเห็น และมักจะได้ยินทุกคนพูดบอกว่าเอออาการดีขึ้นแล้วนี่ เอออย่างเงี้ยคงตายยากแน่ๆแต่ก้นบึ้งลึกๆแล้วโรคร้ายมากำเริบคุกคามปวดมากมาก คนใจแข็งใจเด็ดเดี่ยวเท่านั้นถึงจะข่มความเจ็บปวดของโรคร้ายนี้ได้อย่างตัวของท่านเป็นต้น ทุกคืนก่อนที่จะนอนจะยกมือไหว้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปัดเป่าความเจ็บปวดนี้ให้บรรเทาลง ยิ่งถ้าหายเป็นปกติดีแล้วเมื่ออาการดีขึ้นจะอุทิศตนให้กับพระศาสนาไปตลอดชีวิต ซึ่งสิ่งนี้เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่สิ้นหวังอย่างท่านณเวลานั้น ถึงท่านจะมีเวรกรรมติดตัวอยู่หากลึกๆแล้วยังมีบุญบารมีมาค้ำชูจุนเจืออุปถัมภ์อยู่ไม่มากก็น้อย หลังจากที่ท่านได้อธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่คุกคามสุขภาพ เริ่มที่จะเป็นจริงความหวังก็เริ่มมองเห็นอาการเจ็บปวดจากโรคร้ายค่อยๆบรรเทาลงทั้งที่ยานี่กินบ้างไม่ได้กินบ้างท่ามกลางความปิติยินดีของลูกเมียและญาติพี่น้อง ท่านเผชิญหน้ากับเวรกรรมจากโรคร้ายมะเร็งที่คุกคามสุขภาพมาหลายปี มีอาการดีวันดีคืนตอนนั้นความเจ็บปวดที่ได้รับความทุกข์ทนทรมานนั้นค่อยๆบรรเทาลงตามลำดับ จนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้สามารถที่จะลุกเดินไปไหนมาไหนได้แม้ว่าจะไม่คล่องแคล่วเหมือนเมื่อก่อนก็ตาม แต่ก็ยังดีที่กลับมามีชีวิตคล้ายๆเหมือนเมื่อก่อนได้ระดับหนึ่ง ได้กำลังใจจากลูกเมียและญาติกับเพื่อนบ้านทำให้อาการป่วยดีขึ้นมากเกือบเป็นปกติหลังเวลาล่วงเลยมาเกือบปี แต่ใช่ว่าโรคร้ายมันจะหยุดคุกคามสุขภาพของท่าน มันเพียงแต่พักรบเท่านั้นซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พวกมันจะกลับมารุมเล่นงานสุขภาพอีกต้องทำใจเตรียมเอาไว้ทุกเวลา มันเหมือนเวรกรรม อ่า เดี๋ยวผลุบเดี๋ยวโผล่ตามดวงชะตาชีวิตขาลง เมื่อเห็นว่าอาการป่วยหายดีแล้ว จึงได้เรียกลูกเมียมาบอกว่าจะขอบวชพระเพราะได้อธิษฐานเอาไว้หากหายป่วยแล้วจะบวชพระแก้บนไปตลอดชีวิต เพื่อเป็นการไถ่บาปเก่าและกรรมใหม่ให้กับชีวิต ซึ่งลูกเมียกับญาติไม่มีผู้ใดคัดค้านก็เลยปล่อยให้ท่านเป็นผู้ตัดสินใจเอง จากนั้นท่านก็จึงได้บวชเป็นพระมาจนตราบทุกวันนี้ พระคุณเจ้าปรารภว่าเรื่องของเวรและกรรมเก่ากรรมใหม่นั้นผู้ใดจะเชื่อหรือไม่นั้นท่านไม่กล่าวถึง แต่สำหรับตัวของท่านผู้อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ครองผ้าเหลืองเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า มีความเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะว่า สิ่งที่ท่านได้ ผ่านมาประสบมา ทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด ยังดีที่มีบุญบารมีเก่าอุ้มชูเป็นเกราะคุ้มครองอยู่บ้างถึงได้รอดพ้นจากความตายมาได้อย่างหวุดหวิด ถึงขนาด พญามัจจุราชส่งยมทูตมาเตรียมรอรับเอาดวงวิญญาณของท่านไปยังขุมนรก คนที่ไม่เคยเจอเรื่องที่ว่านี้คงจะไม่เชื่อหากเมื่อได้เผชิญหน้าแล้วเจอด้วยตัวเองแล้วนั่นแหละถึงจะเชื่อว่า กรรมเก่าและกรรมใหม่ของคนเรานั้นมีจริง ทุกวันนี้ท่านยังได้อุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วพร้อมกับเจ้ากรรมนายเวรไม่เคยขาด เพราะสิ่งนี้ทำให้ท่านมีอายุยืนยาวมาได้ อย่านึกว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ เรื่องอย่างนี้ล้วนแต่มีจริงท่านเชื่อเต็มหัวใจ จึงได้ตัดสินใจอุทิศตนบวชพระรับใช้พระศาสนา ซึ่งก็ทำให้โรคร้ายที่คุกคามสุขภาพมาตลอดนั้นค่อยๆบรรเทาลงแม้จะไม่หายขาดก็ตามอย่างน้อยๆก็ยังต่ออายุให้ดูโลกไปอีกระยะหนึ่ง แต่ใช่ว่าท่านบวชพระแล้วจะหมดเวรหมดกรรมไปได้ทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ก็ยังคงอยู่กับท่านเหมือนเงาตามตัวไปตลอดชีวิต ถ้าคิดว่าบวชพระแล้วกรรมเก่าและกรรมใหม่จะหมดไปนั้น ป่านนี้ก็มีคนมาบวชพระกันเต็มบ้านเต็มเมืองกันไปหมดแล้ว ครับเรื่องกรรมเก่าและกรรมใหม่นั้นล้วนเป็นสัจธรรมแท้จริงไม่มีใครที่หนีพ้น แต่สิ่งที่จะคุ้มครองเป็นเกราะให้ท่านมีอายุยืนยาวนั่นก็คือ ทำบุญสร้างกุศลแล้วก็จงทำแต่ความดีเท่านั้นครับ เรื่องเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับพระเนี่ย คุณสงกรานต์เล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระคุณเจ้าอาจารย์สมชาย วัยสามสิบเก้าปีซึ่งเล่าให้คุณสงกรานต์ฟัง ว่าตัวของท่านเองเป็นคนเกเรมาตั้งแต่เด็กเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกับท่านจะหาเรื่องชกต่อยไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ท่านไม่เลือก จนไม่มีใครอยากจะคบค้าสมาคมกับท่านพอโตเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนยิ่งพอควาย ไปเที่ยวที่ไหนพอเหล้าเข้าปาก เมาพอกลุ่มๆก็มักจะหาเรื่องกับคนอื่นเป็นประจำเรียกว่าต้องให้เลือดตกยางออกซะก่อนเลือดบ้าถึงจะเพลาหายลงระดับหนึ่ง ท่านกล่าวว่าที่ท่านเป็นคนเลือดร้อนเช่นนี้ก็เพราะกรรมพันธุ์ได้รับการถ่ายทอดสายเลือดจากโยมพ่อนั่นเอง ซึ่งโยมพ่อสมัยที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นนักเลงตัวยงขึ้นชื่อลือชาในหมู่บ้านแล้วก็ละแวกนั้น เพื่อนฝูงเกรงขามให้ความนับถือแต่พ่อก็ต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถโดนไม้รวกปลายแหลมทิ่มเข้าทางทวาร ใครเป็นคนลงมือฆ่าพ่อโดยวิธีนี้ท่านไม่รู้ ที่พ่อต้องตายอย่างทุเรศเช่นนี้ก็เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นคนมีวิชาอาคมอยู่ยงคงกระพัน ปืนยิงไม่ออกมีดแทงไม่เข้า พูดตามภาษาชาวบ้านเรียกว่าหนังเหนียว มีวิธีเดียวที่จะฆ่าให้ตายได้ต้องใช้ไม้รวกแหลมแทงทางทวารเข้าไป รับรองไม่มีเหลือตายทุกรายต่อให้หนังเหนียวแค่ไหนก็ตามเจอลูกนี้เป็นตายสถานเดียว เหมือนกับที่พ่อของท่านตาย เมื่อโยมพ่อเป็นอย่างนี้มันก็เลยถ่ายทอดสายเลือดมาให้ท่านเหมือนกันเปียบ แม้ว่าวิชาคาถาอาคมจะไม่แก่กล้าเท่ากับโยมพ่อ แต่นิสัยของท่านก็มุทะลุดุดันเอาแต่ใจตัวเองคนอื่นพูดไม่ค่อยเชื่อแม้แต่โยมแม่ท่านก็ไม่เชื่อ ก่อนที่โยมพ่อจะเสียชีวิตท่านมีเมียไม่ต่ำกว่าสิบคนไข่เรี่ยไข่ราดมีลูกเต้าเต็มไปหมด และตัวของท่านเองก็เหมือนกันก่อนที่จะมาบวชพระก็มีเมียนับคร่าวๆก็ไม่ต่ำกว่าสิบคนจะน้อยหรือมากกว่าโยมพ่อก็ไม่รู้ สมัยเป็นวัยรุ่นและวัยกลางคนนึกสนุกอยู่อย่างเดียวเที่ยวไปทั่ว เห็นผู้หญิงคนไหนสวยเป็นไม่ได้ตามตื้อตามจีบแม้จะมีขวากหนามและอุปสรรคขวางกั้นก็ไม่หวั่น บางครั้งเจอนักเลงเจ้าถิ่นรุมอัดสงอมพระรามคางเหลืองต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มเป็นเดือนๆเพราะว่าไปจีบผู้หญิงคนเดียวกันบางครั้งก็โดนนักเลงเจ้าถิ่นเอาปืนไล่ยิงต้องหนีกระเซาะกระเซิงแทบจะเอาชีวิตไม่รอดก็มี เมียของท่านมีทั้งเป็นโสดและแม่ม่ายคละกันไปบางรายก็มีลูกบางคนก็ไม่มีลูก อยู่กินกันเป็นปีๆแล้วก็ทิ้งไปก็หาผู้หญิงคนใหม่เพราะความเจ้าชู้ของท่านเอง ซึ่งท่านยอมรับความจริงอย่างลูกผู้ชายกับอดีตที่ผ่านมา ท่านจะไม่ให้เมียแต่ละคนมาพบกันเป็นอันขาดไม่อย่างนั้นมีหวังบ้านถล่มแน่ ก็เลยต้องให้ต่างคนต่างอยู่ห่างๆกันเอาไว้ เรื่องอย่างนี้มันเหมือนไฟประไลกันทีเดียวขืนไปล้อเล่นเมื่อไหร่ท่านเองน่าจะตายเอา ครั้นพออายุมากขึ้นความอิ่มตัวในกิเลสก็เริ่มจะเบาบางลงระดับหนึ่ง อีกทั้งลูกๆก็โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความรับผิดชอบในชีวิตสามารถที่จะเลี้ยงแม่ของพวกเขาได้ ท่านก็เลยคิดอยากจะละทางโลกหันหน้าเข้าหาสัจธรรมเผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้น ก็เลยบอกลูกเมียคนล่าสุดว่าจะครองผ้าเหลืองออกบวชพระ ซึ่งไม่มีใครคัดค้านปฏิเสธสุดท้ายก็ตัดสินใจบวชพระ ท่านบอกว่าสมัยก่อนจะบวชพระนั้นผู้ที่บวชพระจะต้องไปอยู่ที่วัด เพื่ออ่านหนังสือสวดมนต์เจ็ดตำนานให้คล่อง ระหว่างที่อยู่วัดท่องหนังสือสวดมนต์นี้จะต้องกินอยู่ที่วัด แล้วก็ปฏิบัติธรรมเหมือนกับเป็นพระเพื่อจะได้จดจำนำเอาชีวิตก่อนบวชพระไปใช้เมื่อได้บวชพระแล้ว และท่านเป็นคนหนึ่งที่จะต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในวัดซึ่งเป็นกรอบอันเข้มงวดที่ทางวัดเขาวางกฎเอาไว้ ตื่นแต่เช้าก็ทำกิจวัตรของตัวเอง เดินตามหลวงพี่ไปบิณฑบาตในหมู่บ้านมาถึงวัดก็จัดเตรียม หาอาหารที่บิณฑบาตมาได้ใส่ภาชนะ เมื่อมีสีกามาทำบุญ คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยประเคน ถวายอาหารให้กับบรรดาพระฉัน ถ้ามีญาติโยมทำอยู่ก็จะเบาแรงหน่อยเวลาดังกล่าวนี้ก็ไปท่องสวดมนต์ในโบสถ์หรือว่าตามสถานที่เงียบๆหลังจากพระและสามเณรฉันอาหารแล้วพวกท่านก็จะคอยกินอาหารเหล่านั้นทีหลัง ส่วนอาหารมื้อเพลนั้นจะแบ่งอาหารตอนเช้าเก็บเอาไว้ฉัน เพราะเมื่อฉันเพลไม่ค่อยจะมีชาวบ้านมาถวายภัตตาหารเพราะคงจะไม่ว่างจากภารกิจ ทีนี้พระในวัดต้องช่วยเหลือตัวเองถ้าวันไหนไม่มีอาหารก็จะเป็นหน้าที่ ของพวกท่านนี่แหละเป็นคนจัดหาอาหารมาให้พระฉันเพล พระคุณเจ้าอาจารย์สมชายนี่วัยสามสิบเก้าปีอ่า ท่านบอกว่ามื้อเย็นพระจะไม่ฉันอาหารจะมีแต่พวก อ่าท่านเท่านั้นแหละตอนนั้นที่อยู่วัดเนี่ยนะจะกินอาหารเย็นกันบางวันที่วัดมันมีอาหารเหลือพอที่จะมีกินมื้อเย็น บางวันอาหารไม่มีเหลือก็ต้องเข้าไปเอาอาหารที่บ้านมากินหรือว่าจะแยกย้ายกันไปกินที่บ้านใครบ้านมัน จากนั้นก็ค่อยกลับมานอนที่วัดประกอบกิจทางศาสนาต่อจนครบวันบวชพระ ท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับมนุษย์ปุถุชนที่ยังมีกิเลสอยู่ มีสีกาหน้าฉแล่มมาทำบุญที่วัดจะพูดจาเกี้ยวพาราสีจีบหล่อนทีเล่นทีจริง ทำเอาสาวเจ้าหน้าแดงอายม้วนเป็นลูกตำลึงเลย แต่ท่านเองก็ยังมีแม่ไม้ยิ้มให้เหมือนกันอ่าทำเอากิเลสตัณหากลับมาในบางครั้ง จะไม่ให้สนใจได้ยังไงกันแล้วแม่ไม้คนนี้หุ่นอาร่าอารามผิวขาวสวย อ่ามีแล้วจะอดใจได้ แต่ทำอะไรในวัดข้ามหน้าข้ามตาพระศาสนาไม่ได้ก็ได้แต่เก็บกิเลสตัณหาเอาไว้ในใจ ก็ถือคติไว้ว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานเมื่อสึกจากพระแล้วก็เสร็จแน่ไม่เหลือเอาไว้ทำอย่างอื่นแน่ ก่อนที่บวชพระ ตอนที่อยู่วัดท่องสวดมนต์เจ็ดตำนานก็มักจะมีมารมาผจญอยู่เรื่อย เดี๋ยวมีหญิงมาล่อใจเดี๋ยวก็มีไอ้โน่นไอ้นี่ให้เห็นเป็นประจำจนใจเกือบแตกคิดจะเลิกบวชพระเหมือนกัน ดีที่มีหลวงพี่คอยเตือนสติกระซิบบอกอยู่เสมอๆถึงทำใจได้ไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่ได้บวชพระมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ เนื่องจากสีกาหญิงนี่จะว่าไปแล้ว คอยเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้บวชพระ ถ้าจะบวชพระก็จะต้องตัดใจเรื่องทางโลกเสียถ้าตัดไม่ได้ก็อย่ามาบวชพระเลย ท่านบอกว่าอยู่วัดท่องบทสวดมนต์ในหนังสือเจ็ดตำนานกระทั่งจนถึงวันบวชพระ ห่มผ้าเหลืองครองจีวรถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ตอนเช้าตรู่ท่านกับพระรูปอื่นจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อบิณฑบาตซึ่งเป็นกิจวัตรของพระทุกรูปที่จะต้องปฏิบัติ ช่วงเย็นก็จะทำวัดในโบสถ์ส่วนกลางวันก็จะท่องสวดมนต์แล้วก็เรียนหนังสือหรือไม่ก็จะนอนงีบพักผ่อน ท่านบอกว่าคุณสงกรานต์บอกว่าบวชพระได้หลายวันมีความรู้สึกสบายใจไม่ครุ่นคิดกับทางโลกจะว่าไปแล้วก็เหมือนอยู่กันคนละโลกแท้ๆสำหรับสีกาและลูกๆนั้นจะมาถวายภัตตาหารเช้าและเพลเกือบทุกวัน ท่านก็จะให้ศีลให้พรตามประเพณี ต่อมาทางวัดจัดงานประจำปีขึ้นสามวันสามคืนมีมหรสพสมโภชตลอดคืนแล้วก็มีการละเล่นต่างๆหลายชนิด มีผู้คนทั้งในหมู่บ้านแล้วก็ที่อื่นพากันมาเข้าชมงานอย่างล้นหลามทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่คนแก่ทำเอาวัดมีชีวิตชีวาขึ้น ท่านเล่าบอกว่าคืนสุดท้ายผู้คนจากต่างถิ่นหลั่งไหลมาเที่ยวงานประจำปีที่ทางวัดจัดขึ้นแทบจะไม่มีที่เดิน แล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งวิ่งพรวดพราดขึ้นไปบนกุฏิที่ท่านพัก เสียงร้องเอะอะโวยวายดังลั่นแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด ก่อนที่คนกลุ่มนี้จะพากันวิ่งลงจากกุฏิหายลับไปเสียงปืนดังสนั่นไล่หลังไปก็ตาม แต่เสียงของมหรสพเนี่ยดังกลบเสียงปืน ก็เลยทำให้ผู้ที่มาเที่ยวงานไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น ท่านบอกว่าเวลาผ่านไปท่านรู้สึกชาที่บริเวณท้องเอามือคลำมีเลือดไหลออกมาถึงได้รู้ว่าคงจะโดนลูกหลงที่กลุ่มชายฉกรรจ์วิ่งไล่กันขึ้นมาบนกุฏิในยิงใส่กัน แต่ว่าลูกกระสุนปืนพลาดกลับมาโดนท่าน ยังดีที่ว่าในห้องมีพระอีกรูปหนึ่งอยู่ด้วยกัน เห็นว่าท่านถูกยิงก็เลยรีบไปบอกหลวงพ่อให้ทราบ หลวงพ่อกับชาวบ้าน ก็รีบนำท่านส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัด ระหว่างที่เดินทางมันช่างเจ็บปวดมากต้องกัดฟันไปตลอดทางเลือดที่คัดไว้ยังไหลออกมาตลอด ระยะทางจากวัดไปโรงพยาบาลห่างกันเกือบหกสิบกิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางค่อนวันถึงโรงพยาบาล จากนั้นพระคุณเจ้าก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยคงจะสลบไปเพราะทนความเจ็บปวดจากบาดแผลไม่ไหว พักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานพอสมควรก็กลับวัดมาจำพรรษาเหมือนเดิม แต่อาการบาดแผลที่เย็บเอาไว้นั้นยังระบมแล้วก็ปวดอยู่ นอนรักษาตัวอยู่ที่วัดจมปลักกับบาดแผลที่ถูกลูกหลงยิงกันของคนกลุ่มนั้นนานเป็นเดือนๆ อาการเจ็บก็ค่อยๆดีขึ้นจนหายเป็นปกติ แต่ละวันมีสีกาและลูกตลอดจนญาติโยมแวะมาเยี่ยมไข้ตลอดก็ได้รับความอบอุ่นดี ครั้นหายป่วยแล้วพระคุณเจ้าจึงได้ตัดสินใจลาเจ้าอาวาสออกเดินธุดงค์ แล้วก็ใช้เวลาเดินธุดงค์นานพอประมาณจึงได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมที่วัดบ้านเกิด พระคุณเจ้าเล่าว่าตลอดเวลาที่บวชพระก็นึกว่าจะสบายกายสบายใจที่ไหนได้ต้องมารับเคราะห์รับกรรมนึกว่าจะหมดเวรกรรมไปแล้ว สู้อุทิศตัวเองออกบวชพระสละกายและใจให้กับพระพุทธศาสนา มารและเวรกรรมยังตามไม่ละเว้นแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าเลยหนอ นั่นเป็นคำปรารภตัดพ้อของท่าน ครับเวรกรรมนั้นไม่มีละเว้นผู้ใดทั้งนั้นละครับไม่ว่าคนคนนั้นจะมีฐานะความแตกต่างกันอย่างไรก็หนีเวรกรรมไม่พ้นถึงขนาดว่าจะละสังขารสิ้นลมหายใจไปแล้วก็ตามก็ยังต้องไปชดใช้หนี้เวรกรรมยังภพหน้า เพราะฉะนั้นให้ยึดสุภาษิตโบราณเอาไว้ตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงกับคำคำนี้ว่า ทำดีจักได้ดีทั้งชาติภพนี้และภพหน้าครับ